คอร์รัปชันฝังราก สุดจะแก้ไข ทำผิดแล้วยังลอยนวล มีอำนาจล้นฟ้าก็จัดการอะไรไม่ได้ ปล่อยให้ขนเงินออกนอกไปเสวยสุขอย่างเปรมปรี อย่างนี้ใครจะกลัว
คุณรู้ไหมว่าเราอยากได้อะไร เราอยากได้ นักการเมืองที่ไม่โกง ไม่เอาเงินภาษี เงินของประชาชน ไปเป็นของตัวเอง เราอยากได้ข้าราชการที่ไม่สมคบคิดกับนักธุรกิจ แล้วมาเอาเปรียบประชาชน เราอยากได้คนที่มีความละอายต่อความชั่ว เราผิดที่เคยยอมรับและนิ่งเฉย ต่อไปนี้ เราจะยืนอยู่บนความถูกต้อง เราจะไม่ยอมรับการโกงทุกรูปแบบ เราจะจับตาดูพวกคุณ และเราจะลุกขึ้นมาต่อต้านการโกง เพราะมันเป็นหน้าที่ของคนไทยทุกคน
เราจะพบว่านับตั้งแต่เรา ตั้งสำนักงานป้องกันและปราบปรามทุจริตประจำจังหวัดเนี่ย เราได้พบว่ามีผู้ใช้บริการมาก เมื่อประชาชนให้ความไว้เนื้อเชื่อใจหรือไว้วางใจอย่างนี้เนี่ย เราก็คงทอดทิ้งประชาชนไม่ได้ครับ เราจะต้องทำองค์กรของเราเป็นที่พึ่งของประชาชนให้ได้ ซึ่งก็เรามีกรรมวิธีที่จะดำเนินการต่อไปนะฮะใน การ ทำโครงการหรือว่าการปรับปฏิรูปที่พูดกันตรงๆเลยว่าเราปฏิรูปตัวเองนะครับ
วิชามหาคุณ กรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติหรือปปช.แถลงข่าวครบรอบ 8 ปีของสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ เปิดข้อมูลคดีทุจริตที่ปปช.ไต่สวนทั้งหมด 34,528 เรื่อง ดำเนินการแล้วเสร็จ 25,012 เรื่อง และยังคงค้างเรื่องยังไม่ได้ดำเนินการอีก 9,516 เรื่อง
พอรวบรวมข้อมูลแล้วเนี่ยก็พบว่าของจริงมันเป็นอย่างนี้นะฮะ คงเหลืออยู่อย่างที่ท่านประธานบอกเนี่ยนะขณะนี้ 9,000 กว่าเรื่อง 9,516 เรื่องเนี่ยอยู่ในระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริง 7,665 เรื่อง อยู่ในระหว่างการไต่สวน 1,851 เรื่อง ในบรรดาคดีต่างๆเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เราจำเป็นที่จะต้อง เผด็จศึก โดยเฉพาะที่อยู่ในระหว่างการแสวงหาข้อเท็จจริงซึ่งเราก็ได้ส่งให้ สำนักงานป้องกันปราบปรามทุจริตประจำจังหวัดซึ่งกำเนิดขึ้นนะฮะในช่วงระยะเวลา2 ปีเนี่ย ได้ทำหน้าที่นะฮะซึ่งเขาก็ทำอย่างดีเลยนะฮะรวมทั้งหมดนะฮะ 4,000 กว่าเรื่องที่ได้ส่งไปให้ทางสปจ.คือสำนักงานป้องกันปราบปรามทุจริตประจำจังหวัดเนี่ยได้ชำระสะสาง
ขณะเดียวกันปปช.ได้ประเมินมูลค่าความเสียหายของประเทศรวมทั้งสิ้น 357,807 ล้านบาทระหว่างปีงบประมาณ 2556 และ 2557 โดยมูลค่าเสียหายมากที่สุดมาจากคดีทุจริตจากส่วนราชการจำนวน 332,979 ล้านบาท ทุจริตจากรัฐวิสาหกิจ 24,776 ล้านบาท จากท้องถิ่นเสียหาย 38,257 ล้านบาท
ท่านคิดดูก็แล้วกันว่าการทุจริตก่อให้เกิดความเสียหายรุนแรงเพียงใด เราสามารถที่จะยึดที่ดิน เพิกถอนเอกสารสิทธิ์นะฮะ ที่ ออกเอกสารสิทธิ์โดยไม่ชอบเนี่ย รวมทั้งสิ้น 381 แปลงเนื้อที่ 11,760 ไร่ คิดเป็นมูลค่าแสนกว่าล้านปปช.ไม่ได้นั่งเฉยๆนะครับปปช.ได้ทำหน้าที่เอาทรัพย์สินของแผ่นดินกลับคืนมาแต่ว่าบางเรื่องมันก็เหลือวิสัยอย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วก็พวกเราก็ทราบกันดีเพราะว่าการทุจริตสมัยนี้เนี่ยเงินมันไหลออกนอกประเทศแต่อย่างไรก็ดีเราก็มีกรรมวิธี โดยความร่วมมือกับต่างประเทศซึ่งท่านอาจารย์ ภักดีนะครับ ใช้ความพยายามอย่างยิ่งยวดเลยนะครับที่จะดำเนินการต่อไป
โดยเฉพาะกรณีทุจริตโครงการรับจำนำข้าวถือเป็นมหากาพย์การโกงที่ทำให้เงินของประเทศหายไป 470,000 ล้านบาทถือเป็นการทุจริตเชิงนโยบายที่สุดยอดแห่งความชั่วร้ายเพราะมีการออกแบบไว้แล้วมีกระบวนการจัดสรรที่ชำนาญรวมถึงมีการออกกฎหมายเพื่อมารองรับความถูกต้องของการโกงที่ยิ่งใหญ่นี้ทำให้กระบวนการไต่สวนต้องอาศัยความรู้ความชำนาญอย่างยิ่งและเงินส่วนใหญ่ถูกขนออกไปนอกประเทศปปช.ต้องอาศัยความร่วมมืออย่างไม่เป็นทางการกับองค์กรปปช.ทั่วโลกเพื่อหาข้อมูลของเงินที่หายไป
400,000 กว่าล้านเนี่ยนะฮะถึง 700,000 กว่าล้านเนี่ยมันหาย ไปเข้ากระเป๋า พรรคพวกใช่ไหมครับ
ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยถือได้เลยว่าเป็นการโกงที่ยิ่งใหญ่ผมว่า ไม่มีใครเอาชนะการโกงที่ยิ่งใหญ่อย่างนี้ได้เลยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะต้องใช้กระบวนการในการ
ตรวจสอบ
จับ อย่างชนิดที่เรียกว่าต้องมีความรู้ความชำนาญอย่างยิ่งพวก
ครับผม
ที่ทำหน้าที่ในการไต่สวนก็ต้องมีความรู้ความชำนาญอย่างยิ่งไม่งั้นมันหาไม่เจอว่าเอ๊ะนี่เงินทองหายไปไหนอะไรยังไงแล้วเงินส่วนใหญ่ในขณะนี้เนี่ยนะก็หนีก็ขนออกไปนอกประเทศคือมันไม่ได้อยู่ในประเทศแล้ว
ครับผม
ก็จับหาแหล่งไม่ได้แล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศ
ค่ะ
ขณะนี้ปปช.ก็เลยต้องร่วมมือกับองค์กรปปช.ของโลกทั่วโลกเลยนะจับมือกันเซ็น MOU กันเหมือนกับที่ปปช.เซ็นกับมหาวิทยาลัยต่างๆ
ทั้งนี้องค์กรที่พบว่ามีการทุจริตมากที่สุดคือองค์กรปกครองท้องถิ่นทั้งอบจ.อบต.และเทศบาลคดีเพิ่มขึ้นคิดเป็น50%รองลงมาคือกระทรวงมหาดไทยโดยเฉพาะคดีทุจริตในกรมที่ดินอันดับ 3 คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามด้วยกระทรวงศึกษาธิการและอันดับที่ 5 คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นอกจากนี้สถิติของปปช.พบประเด็นที่มีการร้องเรียนมากที่สุดเป็นประเด็นเกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างและความผิดด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐเป็นคดีของปกครองท้องถิ่นมากที่สุดรองลงมาคดีเกี่ยวกับที่ดินทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและคดีใช้อำนาจโดยมิชอบ ส่วนที่ประชาชนเดินทางเข้าร้องเรียนกับปปช.ด้วยตนเองมีมากกว่า 3,000 เรื่องส่งบัตรสนเท่ห์ 400 กว่าเรื่องและส่งหนังสือร้องเรียนกว่า 1,500 เรื่องรวมทั้งสิ้นเกือบ 4,000 กว่าเรื่อง ในขณะเดียวกันนักธุรกิจเองก็ต้องทนแบกภาระต้นทุนธุรกิจที่ประสบปัญหาคอร์รัปชันโดยยอมรับว่าปัญหาคอร์รัปชันของไทยขณะนี้หนักข้อขึ้นทุกวันที่บอกว่าเรียกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็น 30-40% นั้นตอนนี้สูงถึง 3 เท่าของโครงการ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่นักธุรกิจประสบทุกวัน แล้วมันก็หนักขึ้นหนักขึ้น ที่เขาบอกว่า กินเปอร์เซ็นต์กันจาก 15 ไป 20 มาเป็น 30 มาเป็น 40 เนี่ย ผมขอเรียนให้ทราบในที่นี้นะครับ ถ้าเป็นโครงการประมูลขนาดเล็กเนี่ย 3 เท่าก็มีครับ เพื่อนผมคนหนึ่งเคย ทำท่าจะประมูลได้นะ งานราชการเงินไม่มากครับ แค่2 ล้าน ก่อนจะเปิดซองก็มีคนมาบอกเขาบอกว่าใส่ไปเลย6 ล้าน ผมจะให้คุณ3แล้วผมเอาไว้3ก็ตกใจฮะ พวก2 ล้านผมก็ทำได้แล้ว เป็น6 ล้านเดี๋ยวผมติดตาราง ในสุดเขาก็ถอนตัวไป นี่คือความเป็นจริงครับ คราวนี้ในเมื่อเราโดนอย่างนี้ทุกวี่ทุกวันแล้วก็ปรากฏว่าประเทศที่เขาเคย ไล่หลังเรามันแซงไปแล้ว นะครับต้นทุนการผลิตเราก็สูงขึ้นสูงขึ้น ท่านไปดู balance sheet ของบริษัทเอกชนสิครับ ต้นทุนที่ใหญ่ที่สุดก็คือต้นทุนไม่รู้จะลงที่ไหนก็ลงกับบริหาร หรือที่เรา overhead นั่นคือเงินเก่าเจี๊ยะทั้งนั้นนะ ฮะมันก็ไปไม่รอด
ประเทศไทยถูกจัดอันดับเรื่องความโปร่งใสอยู่ในอันดับท้ายๆของประเทศทั่วโลก โดยองค์กรความโปร่งใสหรือ Transparency International ที่ให้คะแนนความโปร่งใสของไทยเพียง 35 คะแนน จากคะแนนเต็มร้อยถือว่าสอบตก ส่งผลให้อันดับความโปร่งใสของประเทศร่วงจากลำดับที่ 88 ไปเป็น 102 และ 177
ถึงจุดหนึ่งเราก็ลุกขึ้นโวยวายโวยวายเนี่ยอ้อรับทหารเข้ามาเราก็ดีใจ ไม่ใช่เพราะชอบทหารครับแต่ไม่เห็นวิธีอื่นที่จะล้ม ไอ้คอร์รัปชันเหล่านี้นะฮะ แต่ในสุดเราก็ทราบนะครับไม่ว่าจะเป็นเผด็จการทหารหรือเผด็จการรัฐสภาก็ดีคอร์รัปชันทั้งนั้นเลย จนในที่สุดเนี่ยภาคเอกชนเราคิดว่า เราเป็นจำเลยมานานแล้วเราคงต้องลุกขึ้น เรียกร้องบ้างละว่าเราจะต้องยุติในการคอร์รัปชัน นั่นคือที่มาของการรวมตัวก่อตั้งเครือข่ายต่อต้านคอร์รัปชัน
พิสูจน์แล้วค่ะ การที่จะหวังให้ผู้มีอำนาจจัดการกับปัญหาคอร์รัปชันนั้น ก็ต้องชาติหน้าตอนบ่ายๆค่ะ มีแต่ประชาชนเท่านั้นที่จะต้องลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาติเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ แล้วกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของรายการ